ครับเอ่อเมื่อวานมี test เรื่อง จัดซื้อไปแล้วใช่ไหมครับ อืม นี่เรามา test เรื่องการขาย การขายการตัดยอดรถ เอ่อ ตอนนี้นะครับถ้า ในรถมีสินค้าสมมุติในรถมีสินค้าเดี๋ยวผม เปิด Report Location นะครับ Group by Location ตอนนี้นะครับที่แวนหนึ่งกับแวนสองเนี่ยมีสินค้าอยู่นะครับ แวนหนึ่งมีปรับผ้านุ่มฮาร์บี้สีฟ้ามีสีชมพูมีสีเขียวอย่างละ ร้อยเก้าสอง ร้อยเก้าสี่ ร้อยเก้าเจ็ดนะครับ มีแวนสองมีเยอะกว่ามีสี่ร้อยห้ามีสองร้อยมีสองร้อย ไม่ใช่มีอย่างละสองร้อยนะครับแล้วก็นี่มีห้าร้อย มีอันต้าวอช แวนหนึ่ง อืม ถ้า เราจะส่งสินค้าลงร้านแล้วเราจะตัดสต็อกยังไงนะครับ ก็ให้มาที่ Sale order เนาะ โอเคสมมุติผมไป ส่งสินค้าที่ร้านมาโนดนะครับผม ร้านมาโนด Add Product ก็คือเป็นฮาร์บี้สีฟ้าตัวนี้ นะครับ ห้าพันหก ปรับผ้านุ่มสีฟ้า นะครับ ปรับผ้านุ่มสีฟ้า จำนวนมีหนึ่งร้อยเก้าสิบสองผมตัดสต็อกที่เก้าสิบสองแล้วกัน นะครับ ตรง รูท ตรงนี้นะครับก็คือว่าถ้าของใครไม่เห็นนะครับให้กด ตรงตรง เมนูนี้นะครับแล้วก็เลือกไปที่ Show Route นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เลือกครับตัดสต็อกรถแวนไหนนะครับ เราจะตัดสต็อกแวนหนึ่ง เลือกสต็อกแวนหนึ่งนะครับเก้าสิบสอง เสร็จแล้วปรับผ้านุ่มสีชมพูอีก เก้าสิบสี่ นะครับ Product ห้าพันหก ปรับผ้านุ่มสีชมพู นะครับ เก้าสิบสี่ นะครับที่แวนหนึ่งเหมือนกัน โอเคครับผมก็ กด confirm นะครับมันจะ create by delivery ออกมาหนึ่งใบนะครับก็กดเข้าไปครับเพื่อทำการ ย้ายนะครับ ตรงนี้ โอเค สินค้ามี product available นะครับ validate เลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่จำนวน คือถ้าเราไม่ใส่จำนวนตรงนี้นะครับ ก็คือรับเต็มนะครับ แต่ถ้าเราจะรับขาด เก้าสิบ หรืออ่าอย่างละ เก้าสิบ นะครับ ขาดไป สอง ขาดไป สี่ มันก็จะเกิด back order นะครับ ตรงนี้เป็นก่อน validate ครับ apply ครับเรียบร้อยนะครับ อันนี้มันเป็น internal อ่าเหมือนก็เป็นการตัดสต็อกนะครับ วิธีการตัดสต็อก เสร็จแล้วนะครับที่ location ลอง refresh นะครับ ที่สต็อกรถเนี่ย report location group by location นะครับ van หนึ่งเนี่ยครับ ของจะต้องเหลือ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เพราะเมื่อกี้เราจะดู history ก็ได้นะครับ history นะครับ ผมตัดเมื่อกี้ออกไป เก้าสิบสอง นะครับ location เหมือนเดิมนะครับ สีชมพูนะครับ history เก้าสิบสี่ครับผม location van สองโอเค เดี๋ยวเรามา test van สองบ้าง van สองมีฮาร์บี้สีเขียวอยู่ห้านะครับ เดี๋ยวผมจะขาย Sale order นะครับ new ขาย สมมุติขายให้ลูกค้า ก็ก็ก็ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นตรงนี้ก็สร้างเป็น customer dummy ขึ้นมาสักอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเอกเลยแล้วกัน ลูกค้าทั่วไป customer อ่าเขียนว่าอะไรดี ขายปลีก ขายปลีกเงินสดขายปลีกเงินสดทำโค้ดนะครับ ขายปลีกเงินสดนะครับ เลือกเอ่อเมื่อกี้นี้เป็นฮาร์บี้ห้าพันเจ็ดสีเขียวห้าห้าพันเจ็ดสีเขียวนะครับ ขายไปห้าขายจากรถแวนสองนะครับรถแวนสองโอเคนะครับ ก็ confirm ครับ ตัดยอดไปครับใบเดลิเวอรี่ออกมาครับ ก็เป็น อันนี้แอดมินก็สามารถทราบได้นะครับ คือถ้าเซลล์ขายไปปุ๊บแอดมินก็ ตัดยอดให้หรือเซลล์จะตัดยอดเองเลยก็ได้ครับก็ตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็ validate เลย นะครับ ระบบจะถามครับว่าจะตัดทั้งหมดเลยไหมนะครับ ห้านะครับก็ apply เลย ครับ ระบบตัดแล้วครับ ตรงนี้นะครับ ยอดจะต้องถูกลบไป Report Location Group by Location van สองนะครับ เรียบร้อยครับ โดนตัดไปแล้วนะครับ ก็ไม่มีแล้วนะครับ ทีนี้มันไปไหน ก็ไปที่ Move History ก็ได้ครับ นี่ครับ สีเขียว นะครับ สต็อก van สองตัดไป Customer นะครับ ลอง print report ดูนะครับขายปลีกเงินสด โอเคนะครับ ก็มี report โอเคครับ